ลูกด่างสวยของแม่วันนี้สวยมากค่ะ อุ้ย ก็ชื่นใจแล้วค่ะ วันนี้ได้โอกาสนิดหน่อยนะคะ มาตัดกิ่งเพื่อชำนี่ค่ะ ตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีกระถางนี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ได้หลาย ต้นอยู่นะคะ ก็จะตัดออกมาหมดแล้วค่ะ สูตรการต่อการชำของครูทิพย์ก็ตามแบบฉบับของตนเอง รอดก็คือโชคดี นะคะ แต่ส่วนมากที่ชำมาก็รอดทุก ทุกครั้งนะคะไม่ตาย แต่ก็จะโตช้าเพราะว่าครูทิพย์ไม่มีการไป อบไปอะไรไว้นะคะ ก็จะปลูกแล้วก็จะตั้ง อยู่ที่แดดรำไรเลย ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะพอสมควรประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ10กว่ากระถาง 12 13 นะคะ ก็จะรดน้ำ และก็จะหาที่วาง ก็รดลงไปเลย แล้วจากนั้นก็จะไม่รดเขาอีกนะคะ หาที่วางอีกสัก1สัปดาห์ถึงจะรดอีกนะคะ ทุกครั้งปลูกก็รอดนะคะ ทีนี้อุ้มน้ำหน่อยเพราะว่าเอากระถางเก่ามารับ แล้วจะหาไม้มาพยุง อันนี้เป็นออมทองนะคะ ออมทอง ออมเงิน ออมเงินด่างนะคะ มีด่างล้วนนะคะ และด่างขอบเขียว อันนั้นไหล เงินไหลนองทองไหลมาชมพูนะคะ ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ ติดตามนะคะ จะรอดไหมจะรอดไหมรอดทุกครั้งนะคะ รอดรอดรอดเลย ก็จะเอามาแอบไว้ตรงนี้นะคะ และจะลองเอาพลาสติกคลุมไว้ เพื่อไม่ให้เขาเหี่ยว เร่งเขาเจริญเติบโตไวนะคะ นี่ค่ะ ครอบไปแล้วค่ะ อบเขาไว้หน่อยนะคะ อย่างน้อยก็สัก1เดือนหรือ2สัปดาห์3สัปดาห์ จะดูการเปลี่ยนแปลงว่า1จะแข็งแรงเร็วไหม 2สีใบเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรหรือเปล่า เปลี่ยนสีไหมนะคะ ก็มารุ้นและติดตามไปกับครูทิพย์นะคะ การทดลองจากคนที่ไม่เคยปลูก ในลักษณะนี้ก็ลองทำดูนะคะ พอดีเห็นพลาสติกที่ซื้อตู้เย็นนะคะ ก็เก็บไว้พอดี จะครอบไว้แบบนี้นะคะแล้วติดตามดูนะคะ